สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในราศีกันย์หรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดขึ้นใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอาจจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนมันยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันเลยว่าความรักของคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นไงบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Strength นะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ หลายท่านในช่วงนี้น่าจะยังมีความผูกพันกับใครสักคนหนึ่งมากๆหรือเปล่าเอ่ย เหมือนใจเรามีความปรารถนาและยังผูกติดอยู่กับเขาคนนั้น ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ค่อนข้างต่างหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะก็แล้วแต่เนาะ อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างกันและกัน แต่บางท่านในช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในจุดที่เราพยายามจะควบคุมสถานการณ์นะเหมือนอยากจะเอาคนคนนี้ให้อยู่เป็นไปในแบบที่เราต้องการอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้นะคะ สี่ดาบค่ะ เป็นไพ่ของการหยุดนิ่งและพักเบรกนะ ปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่หกดาบบนมองว่าหลายท่านในช่วงนี้เหมือนเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วเราไม่อยากจะลุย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 แล้วหรือเปล่าเอ่ย อย่างที่หวานบอกแหละว่าคุณน่าจะมีความผูกพันหรือมีการยึดติดกับใครสักคนหนึ่งค่อนข้างมาก ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นั้นจะทำให้คุณเหนื่อยเนาะ แต่คุณก็น่าจะอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณต่อไป หลายท่านที่เคยดุเดือดเต็มที่ในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนเราอยากจะ drop ลงก็ได้นะคะ เหมือนเราอยากจะค่อยๆให้มันเป็นไปก็ได้ เหมือนแบบใจเย็นมากขึ้น เพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไพ่แต่สำหรับเป็นไพ่หกดาบมันเหมือนเป็นการหนีจากสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะ ไม่ว่าเป็นการหนีแบบไหนก็แล้วแต่ บางท่านอาจจะเป็นการหนีแบบหนีไปเลยนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นการหนีชั่วคราว แต่ไม่ว่าเราจะหนีไปไกลแค่ไหน คนคนนี้ก็ยังตามไปหลอกไปหลอนเราอยู่เนาะ มีไพ่สี่ดาบคือเหมือนไพ่พลังงานหลัก มันมองว่าคุณเองในตอนนี้น่าจะรู้สึกว่าเราเองก็ทำอะไรไม่ได้มาก ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือว่าถอยหลังมันก็น่าจะไม่ใช่หนทางที่ดีสำหรับคุณเท่าไหร่นะคะ หลายท่านเลยเลือกที่จะหยุดนิ่งสถานการณ์ในตอนนี้ไปก่อน หรืออาจจะไม่ใช่เราก็ได้ที่หยุดนิ่ง แต่เป็นเขาคนนั้นที่หยุดนิ่งเนาะ แล้วเราเองก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็นสี่ดาบเอ่ย บางท่านในช่วงนี้อาจจะพบเจอว่าใครบางคนเขาหนีไปจากเราแล้วเราเองก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ เขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดอะไรบางอย่างในตัวเราหรือมีเหตุผลอะไรสักอย่างนึงในการหนีเราไปในช่วงนี้นะคะแล้วคุณเองก็ไม่สามารถทำได้หกดาบน่าจะหนีมาสักพักนึงแล้วล่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะหรืออาจจะเป็นตัวของคุณที่พยายามจะหนีเอาตัวรอดจากใครบางคนก็ได้นะคะในช่วงที่ผ่านมา มีไพ่ฮาลาแฟนนะคะบางท่านอาจจะคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภสองดาบ Empress นะคะเออหวานมองว่าในตอนนี้ชาวราศีกันลัคนากันหลายๆท่านพยายามจะมองทุกอย่างตามความเป็นจริงเนาะไม่คาดหวังเกินไปไม่ยึดติดเกินไปนะคะพยายามจะปล่อยแล้วก็ปลงอะไรทำได้ก็ทำอะไรทำไม่ได้ก็อาจจะพักไปก่อนในช่วงนี้หกดาบสี่ดาบมาเจอกันบวกกันได้สิบดาบหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเรื้อรังมานานเหมือนกันนะคะมันอาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัวหรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้ตายตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ฟื้นขึ้นมามีไพ่สองดาบเข้ามาด้วยนะคะวันมองว่าเหมือนคุณยังมีความละล้าละลังสับสนอยู่หรืออาจจะเป็นใครบางคนก็ได้นะคะที่เขายังลังเลสองจิตสองใจถ้าคุณเคยดีกับเขามากๆหวันมองว่าเขาเองก็ยังลืมคุณไม่ได้นะต่อให้ในช่วงนี้เขาจะหนีคุณไปหรือว่าคุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เขา เป็นในแบบที่คุณต้องการมองว่าคุณงามความดีของคุณยังฝังอยู่ในความรู้สึกของเขาอยู่นะคะแต่ว่ามันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ในตอนนี้เขาไม่ให้ความร่วมมือกับคุณเท่าที่ควรจะเป็นเนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดไม้เท้าเหมือนคุณน่าจะยังอยากติดต่อสื่อสารหรือขยับเขยื้อนความสัมพันธ์กับเขาอยู่นะคะ ขอหนึ่งใบสองดาบหน่อยสองดาบสับสนอะไรเอ่ย หรือบางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขามีคนรักมากกว่าหนึ่งคนก็ได้อาจจะมีเราแล้วมีอีกคนนึงอาจจะคุยกับเราแล้วคุยกับอีกคนนึงก็ได้นะ อืมก็เลยทำให้อาจจะมีความลังเลเกิดขึ้นนะคะสามไม้เท้า แล้วก็ Strength นะคะ อืมเป็นไพ่สองดาบอยู่ระหว่างสามไม้เท้ากับ Strength เหมือนมีใครบางคนที่รู้สึกผูกพันแต่ก็เหนื่อยเหนื่อยนะคะ เออแต่อีกความสัมพันธ์หนึ่งก็รอคอยอย่างจงรักภักดีมาตลอดเลยคือถ้าคุณเป็นคนที่มีคนรักมากกว่าหนึ่งคนผมมองว่าคุณเองก็น่าจะอยู่ในจุดที่เลือกไม่ได้เหมือนกันไม่แน่ใจและไม่ชัวร์เหมือนกัน หรือถ้าเป็นเขาคนนั้นที่มีคนรักมากกว่าหนึ่งคนหรือว่าคุยมากกว่าหนึ่งคน ก็น่าจะสับสนนะคะเพราะว่าคนนึงก็รู้สึกเหมือนมันมีความผูกพันเนาะมันก็เหนื่อยนะแต่ว่ามันก็มีความผูกพันที่ทำให้รู้สึกเหมือนมันก็ต้องมีกันและกันอยู่ในชีวิตต่อไป แต่ในขณะเดียวกันอีกคนนึงก็ ก็ยังคาดหวังว่าจะจะมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะคะเป็นไพ่สามไม้เท้ายังรอคอยการกลับมาพบมาเจอกันให้อยู่ห่างไกลหรือว่ารอคอยการกลับมาคืนดีกันก็ได้เนาะถ้ามีปัญหากันอยู่นะคะโอเคทีนี้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งคุณกันเขาเป็นยังไงบ้างเขาได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือเหรียญเหมือนไม่มีอะไรจะพูดในช่วงนี้นะเหมือนเงียบๆไปหรือเปล่าเอ่ยจริงๆเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ เหมือนมีอะไรในใจนะคะไม่ค่อยสบายใจหรอกแต่ว่าเลือกที่จะไม่พูดมันออกมามากกว่าเนาะขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ เก้าไม้เท้านะคะ เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ก็ปล่อยไม่ได้เนาะ ต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือต่อให้จะมีกี่คนเข้ามาก็ยังปล่อยวางคนที่ตัวเอง ยังยึดถือเอาไว้ไม่ได้นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือดาบเป็นคนแน่วแน่เหมือนกัน เป็นคนรักใครรักจริง เป็นคนที่ อาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมาเยอะ หรืออาจจะไม่ได้พูดออกมาเยอะ อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่ถ้ารักแล้วก็รักเลยนะ รักใครก็รักจริงนะคะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็นเก้าไม้เท้าเอ่ย อัศวินถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ สามดาบ คิงถือดาบมาอีกแล้ว แล้วก็สองดาบเนาะ โอเค หวานมองว่าเขาในตอนนี้เหมือนคนที่มีบาดแผลอยู่ในจิตใจนะคะ เป็นไพ่สามดาบ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซัง แล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเราสองสามคน เป็นปม เป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจนะคะ เขาในตอนนี้เหมือนคนที่มีใครบางคนที่เขายึดติดอยู่ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอ่อนหวาน มีความอ่อนโยนก็ได้นะ หรืออาจจะพูดน้อยมากๆในช่วงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีความลังเลเกิดขึ้นในตอนนี้ด้วยเช่นกัน เป็นไพ่คิงถือดาบนะ หนึ่งคืออาจจะเป็นเขาที่เหมือนเป็นคนที่ถ้าถ้ารักใครแล้วก็รักแบบเต็มที่เนาะ หรืออาจจะเป็นใครบางคนที่รักใครแล้วแล้วก็รักเต็มที่ในชีวิตของเขาก็ได้นะคะ อืม ขอนึกมาให้เก้าไม้เท้าหน่อย เก้าไม้เท้าคืออะไรเอ่ย The Lovers นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน คิงถือเหรียญ หวานมองว่าเขาเหมือนคนที่รู้อยู่แล้วล่ะว่าตัวเองต้องการอะไร แต่ ไม่ค่อยเด็ดขาดหรือเปล่า เหมือนอะไรที่มันยังไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำไปก่อนละกัน ก็ทำในสิ่งที่ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ปัญหามันค้างคาไหมเป็นสามดาบ ปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้สักทีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เรื่องราวสอบส่องกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะ The Moon นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน บางท่านที่อยู่ห่างไกลระยะทางมีผลกับความสัมพันธ์ด้วยเนาะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ควีนถือเหรียญ แล้วก็ หกไม้เท้านะคะ คิงถือเหรียญ ควีนถือเหรียญ จริงๆแล้วหวานมองว่าสำหรับเขาคุณน่าจะเป็นคนที่ ไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเงียบแค่ไหนก็แล้วแต่ มันยังมีบางอย่างที่ยังสื่อถึงกันและกันได้อยู่ตลอดเวลาเนาะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ เป็นความสัมพันธ์เงียบๆ ต่างคนต่างเงียบ เราก็เงียบเขาก็เงียบ แต่มันมีอะไรบางอย่างในจิตใจที่มันสื่อถึงกันได้นะคะ มันเป็นความอาจจะเป็นความผูกพันก็ได้ เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งอยู่ในนั้น แต่ว่าความโรแมนติกมันอาจจะขาดหายไปหรือเปล่าเนาะ เออ เขาในตอนนี้ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงกับคุณ มันมีไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ หนึ่งคือเขาในตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเขาอ่านคุณไม่ออกเนาะ เป็นสถานการณ์ที่เขาไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป บางท่านถ้าอยู่ห่างไกลระยะทางมีผลกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเขาอ่านคุณไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะ หลายท่านอยู่ในบรรยากาศที่ค่อนข้างคลุมเครือ แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นอนาคตนะ แต่ถ้าถามว่ายังรักคุณอยู่ไหม มีไพ่หนึ่งถ้วยก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมายกับคุณ แต่อาจจะอยู่ในจุดที่ไม่อยากจะพูดเยอะแล้วล่ะ ไม่อยากจะพูดอะไรมากเนาะ เพราะว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความยุ่งเหยิงหรือมีประเด็นอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เขาในตอนนี้อยากจะเงียบเพราะเผื่อว่าสถานการณ์หลายๆอย่างที่ยากลำบากมันจะดีขึ้น บางท่านถ้ามีสงครามประสาทเกิดขึ้นผมมองว่าเขาเองก็คงอยากจะพอแล้วเหมือนกัน คงไม่อยากจะมีปัญหากับคุณแล้วนะ ในตอนนี้เนาะ ถ้าถามว่ารู้สึกยังไง เหมือนว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ แต่ระหว่างคุณกับเขาน่าจะมีอะไรหลายอย่างที่ยังต้องเคลียร์กันอีก เพราะว่าไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ห้าถ้วย บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วเนาะ แล้วเขาก็ยังรู้สึกย่ำแย่กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นอยู่นะคะ อาจจะยังเสียดายคุณอยู่ก็ได้ หรือถ้ายังไม่ได้จบก็อาจจะมีบางอย่างที่ยังติดอยู่ในจิตใจและทำให้เขายังรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ อาจจะผิดหวังกับตัวเอง หรืออาจจะผิดหวังกับคุณ หรือผิดหวังกับความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ เลยทำให้สิ่งดีๆมันถูกลดทอนลงไปนะคะ บางท่านถ้ายังสานความสัมพันธ์กันอยู่แล้วมันมีความตึงๆกันเกิดขึ้น อาจจะต้องมีช่วงเวลาที่คุยกันนิดหนึ่ง เพราะผมมองว่าน่าจะมีความไม่เข้าใจกันอยู่พอสมควร จริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้นะ มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่ มีไพ่คู่ขึ้นมาไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาต้องเป็นคู่กันนะคะ ใจเย็นๆก่อนนะ การที่จะดูว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันหรือเปล่าต้องเอาดวงเราและดวงเขามาเทียบกันนะคะ เอาดาวเราและดาวเขามาเทียบกัน เป็นการหาดวงดาวหาจังหวะชีวิตของคนสองคนเนาะ แต่ถ้าเปิดไพ่มาแล้วดูว่าเป็นคู่กันไหม มัน มันอาจจะไม่ได้ ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า แต่ว่าพอมันเปิดขึ้นมาในลักษณะของไพ่ มันอาจจะบ่งบอกได้ว่าคุณกับเขามีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่เนาะ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมันมีความส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้ต่างคนต่างมีความเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากขึ้นน่ะ เช่นแบบว่าการมีกันอยู่มันอาจจะทำให้คนนี้ก็ดีขึ้น คนนี้ก็ดีขึ้นในทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอาจจะทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันไพ่ตระกูลเหรียญเนาะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันมีคุณค่าอยู่ในนั้นนะคะ อืม เพราะฉะนั้นระหว่างคุณกับเขาอ่ะมองว่าเขาเองก็รู้สึกว่าคุณเองก็มีคุณค่ากับเขาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทางจิตใจหรือว่าเป็นทางสถานะรอบๆของชีวิต หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ส่งเสริมชีวิตอะก็ก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามีความรักให้คุณไหมมันก็มีความรู้สึกนะมันไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่ว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งหรือว่ามันไม่ค่อยได้ปล่อยใจออกมาให้มันผ่อนคลายหรือเปล่า มันอาจจะมีความตึงพอสมควรเนาะเพราะด้วยความว่าราศีกันก็เป็นราศีที่เราเองก็เงียบๆเหมือนกัน ยิ่งใครที่เป็นกันแท้กันทั้งไทยทั้งตะวันตกอ่ะอาจจะทำให้เราเหมือนคนที่มีความนิ่งมากเกินไป เหมือนเราไม่ค่อยแสดงความรู้สึกลึกๆในใจออกมาเลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งของเราเขาก็อ่านเราไม่ออกเหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้มาดูแนวโน้มกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ The Star นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะ อัศวินถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ ตามมาด้วยห้าถ้วย หลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความหวังอยู่นะคะ มีความหวังอยู่ลึกๆในจิตใจ ยังมี passion มีแรงปรารถนาซึ่งกันและกันเนาะ ยังมีความอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์อยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่แหละ พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Star ใบแรกเลยนะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมี อาการบาดเจ็บอยู่ในนั้นน่ะ มันต้องอาศัยเวลาใช้เวลาในการเยียวยาและซ่อมแซมความรู้สึกก่อนนะ มันถึงจะดีขึ้นเนาะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่พร้อมด้วยนะคะ ต่อให้จะรู้สึกเหมือนมี passion หรืออยากที่จะทำให้เป็นรูปเป็นร่างไงก็แล้วแต่มันก็อาจจะยังต้องใช้เวลาเหมือนกัน แล้วเป็นไพ่ห้าถ้วยด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันยังย่ำแย่อยู่นะคะ เลยทำให้สิ่งดีมันที่ควรจะมองเห็นมันกลายเป็นเลือนลางไปในช่วงนี้เนาะ อ่า ขอคำแนะนำ เอ่อ ขอไพ่เพิ่มอีกค่ะว่าแนวโน้มเป็นไงเอ่ย Temperance นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูและลัคนาธนู High Priestess นะคะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะ รู้กันอยู่สองคน เข้าใจกันอยู่สองคน เปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนานะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีบางความสัมพันธ์ซ่อนอยู่ ความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่ และใครบางคนก็กำลังพยายามหาคำตอบอยู่ในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันเนาะ อาจจะพยายามใช้เซนส์ในการอ่านสถานการณ์นะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังบางทีใช้เซนส์มากเกินไป อาจจะทำให้เรากลายเป็นคนที่แข็งซะจนเคยตัวไปเลยก็ได้ มีไพ่ควีนถือดาบกับไพ่แปดเหรียญขึ้นมาเนาะ สถานการณ์ในช่วงนี้ผมมองว่ายังไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมากนักนะคะ เคยเป็นยังไงก็อาจจะยังเป็นแบบนั้นอยู่ อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนการพยายามที่ยังไม่ค่อยผลิดอกออกผลเท่าไหร่ แต่ว่าบางท่านถ้าไม่ได้คุยกันหรือว่าไม่ได้เจอกันเหมือนรู้สึกยังมีความคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่นะยังมีความผูกพันกันอยู่ค่ะ ถ้าส่องได้ก็แอบส่องกันอยู่ แต่ถ้าส่องไม่ได้อาจจะเป็นความคิดถึง เออ แต่อย่างที่หวานบอกแหละว่าระมัดระวังว่าบางทีพอเรารู้อะไรเยอะเกินไป แล้วมันจะทำให้เราเหมือน แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นความเคยตัวของเราไปอะ จากที่เราเคยพูดประมาณเนี้ย แต่มันเหมือน up level ขึ้นไปเรื่อยๆ จนเรากลายเป็นคนแข็ง เป็นคนดิบ เป็นคนเย็นชาซะจน กลายเป็นอีกคนน่ะเหมือนเราเดินทางมาไกลมากจากวันแรกที่เจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในจุดนี้นิดนึงเนาะเพราะมันไพ่ควีนถือดาบบางทีคำพูดคำจามันอาจจะเกิดจากอารมณ์น้อยใจหรือว่าความไม่มั่นใจบางอย่างก็ได้ มันจะเป็นลักษณะของการเดี๋ยวบอกเลิกเดี๋ยวบอกไล่ลองใจพูดจาประชดประชันกระแทกแดกดันขับไสไล่ส่งทั้งทั้งที่จริงๆแล้วไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สิบดาบหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานานแล้วนะมันอาจจะสะสมมาทีเล็กน้อยจนค่าอิ่มตัวหรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วนอนนิ่งสงบนิ่งกันไปนะคะสถานการณ์ในตอนนี้ผมมองว่ามันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็น บางทีอาจจะเพราะว่าจิตใจยังไม่ได้รับการซ่อมแซมเยียวยาหรือเปล่า มันเหมือนมันเหมือน มันอาจจะไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิมอะเพราะมันอาจจะแย่สุดแล้วก็ได้นะเออแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้รับการรักษาเท่าที่ควรจะเป็นมันกลายเหมือนเป็นการที่ชินและชามันไปเรื่อยๆนะคะเหมือนความสัมพันธ์ของคนสองคนมันก็เหมือนมีช่องว่างซึ่งกันและกันอยู่ในนั้นน่ะมันก็เลยทำให้บรรยากาศมันอาจจะอึมครึมนิดหนึ่งเนาะอืมของคุณก็มีไพ่สี่ดาบที่บ่งบอกว่าคุณเองก็ไม่ไหวจะทำอะไรเหมือนกันนะคะบางท่านเลือกที่จะเป็นสี่ดาบเองคือ ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ทำแล้วก็ปล่อยให้มันค้างคาไปหรือบางท่านก็อยากทำแต่มันทำไม่ได้สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเป็นสี่ดาบซะเองเนาะอืมขอคำแนะนำหน่อยค่ะ You deserve love คุณเป็นคนน่ารักนะคะชาวราศีกันย์บางท่านถ้าไม่มั่นใจว่าเราจะดีพอสำหรับใครสักคนหนึ่งไหมหรือเราจะเป็นคนที่ถูกเลือกไหมไพ่บอกว่าคุณเป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นพยายามปลดปล่อยความน่ารักสดใสของคุณออกมานะคะ เอ่อให้รักตัวเองก่อนนะคะชาวราศีกันย์ wedding ด้วยบางท่านถ้ามี plan แต่งงานผมมองว่า อย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะเนาะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรที่บั่นทอนจิตใจนะคะเพราะว่ามันมียังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่ความสัมพันธ์นี้เนาะเอ่อมีไพ่ It is safe for you to love มันปลอดภัยที่คุณจะรักนะคะ ตามด้วยเอ่อระมัดระวังสัญญาณเตือนด้วยนะคะหลายๆท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่มัน ทำให้เรารู้สึกว้าวุ่นใจตลอดเวลาเนาะก็ต้องดูว่าสัญญาณนั้นมันมีเป็นสัญญาณที่มีอยู่จริงหรือเปล่าหรือเป็นสัญญาณที่เราจินตนาการขึ้นมาเองเพราะอย่างที่ผมบอกแล้วมันไพ่ High Priestess อะบางทีเราอาจจะพยายามเก็บข้อมูลหาข้อมูลนู่นนี่นั่นจนทำให้สัญญาณมันดังตลอดเวลาแล้วทำให้เราค่อยๆแข็ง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 ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพยายามมองโลกในแง่ดีดีกว่าเนาะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรที่มันร้ายมากจนเกินไปถ้ามันยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังแล้วด้วยนะเป็นไพ่ wedding แสดงว่าอาจจะมี plan ในการแต่งงานหรือสร้างครอบครัวหรืออยากที่จะคบกันอย่างจริงจัง อืมเพราะฉะนั้นนะหวันมองว่าอาจจะต้องพยายามมองข้อดีของความสัมพันธ์ไว้บ้างเนาะถ้ามองคือพยายามจะหาแต่ข้อเสียของความสัมพันธ์มันก็จะอยู่กันยากเหมือนกระดาษขาวทั้งแผ่นแล้วมองแค่จุดดำๆจุดเดียวมันก็จะ มันก็จะยากลำบากไปสักหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวราศีกันหรือว่าชาวสองเองก็แล้วแต่ก็อาจจะต้อง ใจดีกับความสัมพันธ์ของเรานิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีสัญญาณเตือนเกิดขึ้นจริงๆอ่ะก็ฟังไว้หน่อยก็ดีนะเพราะว่า คือถ้ามันเป็นสัญญาณเตือนแล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าสัญญาณนั้นมันคืออะไรมันมีอยู่จริงมันคืออะไร บางทีการที่เราถอยออกมาสักก้าวหนึ่งแล้วค่อยๆทบทวนดูก็อาจจะดีกับเรามากกว่าก็ได้เหมือนมาดูว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการอยู่หรือเปล่ามันยังใช่ความสัมพันธ์ที่เราปรารถนาอยู่ไหมมันยังเป็นของเราหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่าเราอยากจะหลับหูหลับตาเหมือนแบบเราอยากแต่งงานเนอะเราก็จะแต่งกับคนนี้ให้ได้ไม่ว่าปัญหามันคืออะไรก็แล้วแต่แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกช้ำเลือดช้ำหนองไปนึกออกไหมคือ หลายคนที่มาดูดวงมักจะมีคำถามว่า มีโอกาสได้แต่งงานไหม นอกจากคนนี้แล้วจะมีคนอื่นเข้ามาอีกหรือเปล่าคือเหมือนจะบอกว่าตลอดทั้งชีวิตของเราเรามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะในทุกๆสิบสองปียังไงก็ต้องมีสักครั้งหนึ่งนะคะที่จะมีคนที่มีพลังพิเศษดึงดูดกับเราแล้วเข้ามาในชีวิต เออ หรืออาจจะไม่ใช่คนที่มีพลังพิเศษก็ได้ระหว่างทางก็อาจจะมีคนเข้ามาก็ได้อยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะลึกซึ้งกับเรามากแค่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกค่ะว่านอกจากคนนี้จะมีคนอื่นไหมเรามีโอกาสว่าจะมีคนเข้ามาอยู่แล้วบางทีอ่ะคนที่อยู่ในชีวิตของเราตอนนี้ ถ้าเป็นของจริงก็ดีแต่ถ้าเขาเป็นคนที่ยืนขวางประตูคุณจะลำบากนึกออกไหมเพราะบางคนเป็นคนที่มีดวงแต่งงานยากแล้วเราก็คิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่แล้วเราก็คิดว่าจะเอาเขาคว้ามาให้ได้แล้วความสัมพันธ์มันก็ไปไม่ได้สักทีพยายามดันสุดตัวก็มันก็ไม่ไปสักทีอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะยังไม่ได้ใช่สำหรับเราขนาดนั้นแต่เขาแค่มาเพื่อยืนขวางประตูของเราที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะเอาคนอื่นเข้ามาหรือเราก็ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้อย่างเงี้ยนึกออกปะเออจากที่เป็นคนที่ดวงแต่งงานยากอยู่แล้วมันยิ่งยากหนักไปกว่าเดิมเพราะว่าเราอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นน่ะ เช็คดวงตัวเองหน่อยก็ดีเนาะอย่างน้อยคือไปดูลัคนาหาดาวศุกร์หาดาวจันทร์หาพื้นดวงตัวเองหน่อยว่าเราเป็นคนที่มีพื้นดวงแบบไหนถ้าเป็นดวงง่ายอย่าไปทำให้มันยากอย่าไปทำให้มันลำบากมากจนเกินไปแต่ว่าถ้ามันเป็นดวงยากอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้ความอดทนกับความสัมพันธ์แต่ก็ต้องดูด้วยว่าในทุกๆครั้งที่เราอดทนกับความสัมพันธ์น่ะมันคุ้มค่าหรือเปล่าด้วยเนาะอืมก็ถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูนะคะใต้คลิปของทุกคลิปจะมีลิงก์แนบเอาไว้นะลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ตัวเองดูนะคะว่าอยู่ที่ตรงไหนบ้างแต่ถ้าหาแล้วเราไม่เข้าใจก็ลองหาคนที่เขาดูเป็นดูจะดูกับหวานก็ได้หรือดูคนอื่นก็ได้ดูใครก็ได้ที่คุณสบายใจที่คุณจะดูที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเอาดวงของคุณอะไปให้เขาช่วยดูให้นะคะก็เป็นการเอาดวงเราและดวงของคนรักของเรามาเทียบกันหรือ ถ้าบางคนที่รู้สึกว่าเออดูของตัวเองดีกว่าของคนรักคือช่างมันเถอะก็ดูแค่เฉพาะของเราเพื่อที่เราจะได้หาเส้นทางหา จี พี เอส ให้กับตัวเองได้เนอะว่าเราควรจะเดินไปทางไหนเราเกิดมาเพื่ออะไรเส้นทางเราควรจะเป็นยังไงต่อไปหวังว่ามันก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์กับตัวเราเหมือนกันนะคะโอเคค่ะชาวราศีกันลัคนากันและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะใครที่เปิดคลิปนี้มาในช่วงเดือนเมษาก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะยาวจนถึงเดือนพฤษภาคมได้เลยเพราะว่าหวานทำควบคู่กันสองเดือนเนาะเพราะว่าในเดือนเมษายังค้างอยู่ของกลุ่มธาตุดินนะคะก็คือมังกรพฤษภแล้วก็กันนี่ก็ของราศีกันมังกรทำไปแล้วเนาะเหลือพฤษภก็น่าจะทำภายในคืนนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่เปิดมาในช่วงเดือนพฤษภาก็สามารถดูได้เลยเนาะ ในช่วงเดือนพฤษภาทั้งเดือนสามารถดูคลิปนี้ยาวๆได้เลยนะคะโอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย